นี่ นี่ เนียน เนียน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  ไม่เปรี้ยว ไม่ไม่ติดเปรี้ยวนะคะ ไม่ติดเปรี้ยวมาก มีอมเปรี้ยวนิดๆนะ จืดๆเปรี้ยวๆอ่ะ เนี่ย ความเนียน ความเนียนนะคะ ความเนียนให้ดูความเนื้อเนียนเนี่ย ประมาณนี้ ทำไม่ยากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำครีมชีสกัน ใช้แค่มะนาว มะนาวเปิ้ลมีเลมอนใช้เลมอน มีมะนาวใช้มะนาว มีน้ำส้มสายชู ใช้น้ำส้มสายชู นม วันนี้ทำนมกล่องให้ดูเนาะ เผื่อใครมีนมโรงเรียนก็ใช้นมโรงเรียนนะ มีนมกล่องใช้นมกล่อง มีนมดิบใช้นมดิบ ถ้าเราไป Google ดูนะคะ พิมพ์คำว่าครีมชีสแล้วก็ fat นะคะ แปลว่าไขมัน ครีมชีสเนี่ยเขาจะมีไขมันอยู่ใกล้เคียงกับวิปครีมนะคะ วิปครีมเนี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้น ครีมชีสมีอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ยี่ห้อดังอย่างฟิลาเดลเฟียเนี่ย สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นมยังไงเขาก็ไขมันไม่สูงขนาดนั้น เต็มที่ก็พวกนมไขมันเยอะๆก็ประมาณ สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นครีมชีสที่เราทำจะไม่ข้นมันเท่าครีมชีสที่เราซื้อ โอเคนะคะ ขั้นแรกเดี๋ยวเรามาคั้นน้ำมะนาวกัน อันนี้เดี๋ยวหม้อใส่นมนะคะ คั้นน้ำมะนาว น้ำมะนาวใช้ประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ นะ ใครมีน้ำส้มสายชูก็สามช้อนโต๊ะต่อนมหนึ่งลิตร โดยประมาณนะคะ สามช้อนโต๊ะต่อไม่มีเม็ดด้วยอ่ะ ดีมากเลยมะนาวเปิ้ล จากนั้นนะเดี๋ยวจะเทนมใส่หม้อ ย้ำอีกทีนะคะ คุณภาพของครีมชีสที่ได้ขึ้นอยู่กับคุณภาพของนมที่ใช้นะคะ แล้วถ้าอยากให้ได้ครีมชีสข้นมันเหมือนที่ซื้อทำยังไง มีวิปครีมเหลือใส่ลงไปเลยค่ะนะ หรือใครมีวิปครีมเหลือๆใกล้หมดอายุนะคะ เอามาแปรรูปเป็นครีมชีสก็ได้นะคะ วิธีทำเหมือนกัน จากนั้นนะคะเปิ้ลจะเอานมขึ้นตั้งเตาเลยค่ะเปิ้ลเอานมขึ้นตั้งเตานะคะ ไฟกลางไปทางอ่อนนะคะสำหรับน้องๆคนไหนที่ทำเองโดยไม่มีผู้ปกครองนะคะ ให้ระวังอย่าเปิดไฟแรงนะคะ เวลานมเดือดเนี่ยเขาจะเป็นฟองเขาจะฟู่ล้นจากหม้อได้นะคะ ให้ใช้หม้อใบใหญ่ๆแล้วกันนะคะ เมื่อนมเริ่มเป็นฟองฟิล์มฟิล์มด้านบนนี่เห็นไหมนี่นี่ตรงนี้ตรงเนี้ยเนี่ยเป็นฟิล์มฟิล์มกระพริบกระพริบแปลว่าใกล้เดือดแล้วนะคะ เบาไฟนะคะ นะเนี่ยข้างๆเขาจะมีฟองๆนะคะ ใกล้เดือดแล้วนะ เดี๋ยวฟูนะคะ นี่เป็นฟิล์ม เห็นไหมนี่นี่เป็นฟิล์มเป็นฟิล์มละแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะใกล้เดือดนะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ นี่นมใกล้เดือดแล้วนะ นี่นี่ข้างๆเขาเริ่มเป็นฟิล์มเป็นฟอง เบาไฟนะคะ เมื่อนมใกล้เดือด นะคะ ใครใช้นมดิบให้เดือดสัก ห้า นาทีถึง สิบ นาทีก่อนนะคะ ฆ่าเชื้อโรคนะ ใครใช้นมกล่องแบบเปิ้ลนะคะ ยู เอช ที ก็ตอนนี้นะคะ ใส่มะนาวลงไปได้เลยค่ะ นะ ถ้าพี่เปิ้ลเนี่ย ประมาณช้อนโต๊ะ ช้อนกินข้าวใหญ่กว่านิดเดียว เปิ้ลใส่ลงไปหนึ่งช้อนก่อนนะคะ แล้วคนค่ะ ยังไม่ปิดไฟนะคะ แต่เบาไฟ นี่จะเห็นว่าพอใส่แล้วนมเขาเริ่มเป็นริมๆนะ คนคนคนนะคะ ใส่ช้อนที่สองค่ะ คนค่ะ ฮะ นมเริ่มเป็นแบบนี้ เขาเริ่มแตกตัวแล้วนะ เนี่ย ตรงเนี้ยคือชีส อ่ะ เบาไฟนะคะ คนไปเรื่อยๆนะ เปิ้ลใส่ช้อนที่สามนะคะ น้ำมะนาวหรือน้ำส้มสายชูเนี่ยใช้ สามถึงห้า ช้อนโต๊ะนะคะ โดยประมาณ เราก็ดูเอา ใส่ช้อนหนึ่งแล้วนะคะ คนประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที แล้วก็ใส่อีกช้อนหนึ่ง ยังเปิดไฟอยู่ตลอดนะคะ แต่เบานะคะ เปิ้ลใส่แค่สามช้อนนี่แหละ เปิ้ลว่าโอเคแล้ว เดี๋ยวเขาจะแยกเว อ่ะ เวเริ่มแยกออกมาแล้วนะคะ เนี่ยตอนนี้เขาฟูนะ เปิ้ล ปิดเลยนะคะ เปิ้ลปิดเตานะ นมเปิ้ลไขมันไม่สูงนะ อาจจะได้ไม่เยอะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่า นมหนึ่งกิโลหรือนมหนึ่งลิตรเนี่ยได้กี่กรัมนี่เขาแยกแล้วนะคะ แยกออกมาแล้ว แบบนี้ เดี๋ยวเปิ้ลจะพักนมเอาไว้ให้อุ่นๆนะคะ ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ พักเอาไว้ในหม้อแบบนี้เลยค่ะ นี่คือนม หลังจากพักห้านาทีนะคะ จะเห็นว่านี่ เขามีความเป็นลิ่มอะไรเพิ่มนะ ตกตะกอนเพิ่ม แต่ว่าร้อนน่ะ <laughs> อุ้ยหม้อ แต่ว่าร้อนน่ะ เดี๋ยวก่อน ขอขูด อ่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะเทนมลงใน ในหม้ออีกใบที่มีกระชอนนะคะ ใครมีกระชอนใช้กระชอน ตาทีๆหน่อยนะ ใครมี อ่า ผ้าขาวบางใช้ผ้าขาวบางก็ได้นะคะ นะ เดี๋ยวจะค่อยๆเท ลงกระชอนกลัวหกจังเลยอ่ะ โอเค เปิ้ลจะ เทหน้าลงในกระชอน เพื่อแยก ควันขึ้นไม่รู้ในกล้องเห็นไหมแต่ควันขึ้นนะ เป็นเหลืองๆอ่ะน้ำเว นะน้ำเวย้ำ ทานได้นะคะทานได้ก็ ใครอยากทานก็ทานได้ถามว่าอร่อยไหมเปิ้ลว่าไม่อร่อย นะคะส่วนตัวเปิ้ลทิ้งนะคะใครจะเอาไปทำขนมปังก็ได้จะดื่มก็ได้นะคะนะหรือจะเอาไปทำอะไร ก็สุดแท้แล้วแต่นะคะแต่มันไม่อร่อยไม่แนะนำ นะคะเนื้อครีมชีสที่ได้เดี๋ยวเรามาดู นี่ เป็นเนื้อประมาณเนี้ย ร้อนเป็นขุยๆนะคะจะเป็นขุยๆใครจะใช้ทั้งขุยๆนี้ก็ได้หรือใครจะเอาไปปั่นต่อก็ได้เดี๋ยวเปิ้ลจะเอาไปปั่นต่อนะคะเปิ้ลรวมเขามาเป็นก้อนก่อน ใครไม่มีเครื่องปั่นก็ใช้ตะกร้อมือนะคะตีให้เนียน โอเคเปิ้ลไปเอาเครื่องปั่นมาแล้วนะคะเดี๋ยวจะปั่น ก็เอาครีมชีสที่ได้เนี่ย ใส่ลงไปเลย ย้ำอีกรอบ ความมันความนัว ของครีมชีสที่ได้นะคะขึ้นอยู่กับคุณภาพนมนะคะ นะใช้นมคุณภาพดีๆก็จะออกมามันหน่อยอะไรหน่อย นะคะใช้นมคุณภาพไม่ค่อยดีคือโปรตีนต่ำไขมันต่ำมันก็จะความนัวอะไรก็จะลดลงนะคะ เปิ้ลขออนุญาตปรุงรสนะคะชิมชิมดูว่ารสชาติยังไงมันเปรี้ยวมากหรืออะไรยังไงก็ ถ้าชอบก็ใส่เกลือฮะมันใส่เกลือเม็ดสีชมพูลงไปนิดเดียว ประมาณหยิบมืออะนะประมาณหยิบมือใส่เยอะเดี๋ยวเค็มนะ อ่ะแล้วจากนั้นปิดฝาแล้วปั่นค่ะ เปิ้ลปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะเปิ้ลเอาไปปั่นมาประมาณสองนาที นี่ นี่เนียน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 ก็เนียนอยู่บ้างนะคะถ้าใครถ้าใครกรองน้ำออกเยอะเนี่ย เวลาปั่นมันจะไม่ค่อยเนียนก็ใส่น้ำนมลงไปนิดนึงสักหนึ่งช้อนชาเนาะ นะคะเดี๋ยวเรามาชั่งดูว่า นมหนึ่งลิตรได้ครีมชีสเท่าไหร่ นะเปอร์เซ็นต์เป็นศูนย์กรัม นี่เนียน เขาก็ ก็เนียนประมาณหนึ่งนะคะ ใส่ลงไปเลย ห้าร้อยเจ็ดสิบกรัมจริงๆด้วยเท่าที่คาดคะเน นม หนึ่งลิตร ได้ครีมชีสหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมนะคะ นะคะยังไงก็อย่าลืมกด subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะลากันไปก่อนสวัสดีค่ะเดี๋ยววิดีโอหน้าเราจะเอาครีมชีสไปทำขนมกันนะคะ